สวัสดีครับ 1 นาทีกับ OAG ในตอนนี้นะครับกับตอนที่มีชื่อว่าอาชญากรรมข้ามชาติกับสำนักงานอัยการสูงสุดตอนที่1นะครับจุดเริ่มต้นบทบาทของสำนักงานอัยการสูงสุดในเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับในปัจจุบันเนี่ยนะครับมีอาชญากรรมรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายเลยนะครับที่คุกคามชีวิตของพวกเราอยู่นะครับและเครือข่ายของผู้ก่ออาชญากรรมนะครับก็มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันอย่างกว้างขวางนะครับมิได้จำกัดอยู่แค่พื้นที่ของประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยเทคโนโลยีการสื่อสารที่ไร้พรมแดนหรือว่าโลกของเรามันเล็กลงแล้วนะครับซึ่งคำคำหนึ่งที่เราจะได้ยินอยู่บ่อยๆนะครับก็คือคำว่าอาชญากรรมข้ามชาติครับจริงๆแล้วคำคำนี้มันคืออะไรและสำนักงานอัยการสูงสุดเข้าไปมีบทบาทเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะได้ทราบกันครับ อาชญากรรมข้ามชาติคืออะไรคำตอบนะครับสามารถสรุปได้จากพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติพุทธศักราช 2556 ซึ่งได้ให้นิยามไว้ว่าหมายถึงอาชญากรรมที่มีการกระทำความผิดนะครับซึ่งมีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ครับข้อ1นะครับความผิดนะครับที่ได้กระทำในเขตแดนของรัฐมากกว่า1รัฐครับข้อ2ครับความผิดที่ได้กระทำในรัฐหนึ่งแต่การตระเตรียมการวางแผนนะครับการสั่งการการสนับสนุนหรือแม้กระทั่งการควบคุมการกระทำความผิดได้กระทำในอีกรัฐหนึ่งครับ ข้อ3นะครับความผิดที่ได้กระทำในรัฐหนึ่งแต่ว่าความผิดนั้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรมที่มีการกระทำความผิดมากกว่า1รัฐครับข้อ4ครับความผิดที่ได้กระทำขึ้นในรัฐหนึ่งแต่ผลของการกระทำที่สำคัญนะครับเกิดขึ้นในอีกรัฐหนึ่งตัวอย่างของอาชญากรรมข้ามชาติที่พบเห็นได้ชัดในปัจจุบันนะครับเป็นเรื่องใกล้ตัวมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้ายาเสพติดการค้ามนุษย์การค้าสัตว์ป่านะครับอาชญากรรมคอมพิวเตอร์อาชญากรรมแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับแล้วก็การฟอกเงินเป็นต้นครับแล้วบทบาทของสำนักงานอัยการสูงสุดเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติอย่างไรบทบาทดังกล่าวของสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับได้เริ่มอย่างเป็นทางการนะครับเมื่อปีพุทธศักราช 2543 เมื่อรัฐบาลเนี่ยนะครับได้มอบหมายให้อัยการสูงสุดในขณะนั้นเป็นผู้แทนของประเทศไทยนะครับไปร่วมลงนามในอนุสัญญาสหประชาชาติเพื่อต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติที่จะตั้งในลักษณะองค์กรหรือ UNTOC ครับจากนั้นนะครับทางรัฐบาลนะครับก็ได้มอบหมายให้สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับรับผิดชอบในการร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งพระราชบัญญัติฉบับดังกล่าวนะครับก็ได้เริ่มบังคับใช้เมื่อปีพุทธศักราช 2556 และอัยการสูงสุดนะครับยังได้ร่วมเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติในส่วนที่เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และมีอำนาจออกข้อบังคับต่างๆนะครับเพื่อปฏิบัติการตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ด้วยครับ จึงได้มีการกำหนดอำนาจและหน้าที่นะครับหน่วยงานภายในของสำนักงานอัยการสูงสุด โดยให้สำนักงานต่างประเทศสำนักงานอัยการสูงสุด เข้าไปมีบทบาทอำนาจและหน้าที่เกี่ยวข้องกับการต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติ ผ่านกระบวนการความร่วมมือระหว่างประเทศ ด้วยมาตรการสำคัญ 2 มาตรการนะครับ ได้แก่ 1. ครับ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องทางอาญา และ 2. การส่งผู้ร้ายข้ามแดนครับ ซึ่งทั้งสองกรณีดังกล่าวนะครับจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่น่าสนใจอีกเยอะเลยนะครับว่าสำนักงานอัยการสูงสุด โดยสำนักงานต่างประเทศนั้นได้เข้าไปมีบทบาทและดำเนินการอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าต้องอดใจก่อนนะครับ ในตอนต่อไปเราจะกลับมาลงรายละเอียดกัน แล้วก็จะนำมาเสนอนะครับข้อมูลที่น่าสนใจให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับในตอนหน้า และกลับมาพบกันใหม่กับรายการ 1 นาทีกับ OAG นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe Facebook YouTube OAGTH กันก่อนด้วยนะครับ ลากันก่อนครับ สวัสดีครับ